เอาละครับว่าในเกมของ Zone4 Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาทำการ ย่อยใบตีบวกเนาะตีบวกที่เป็นใบ skill นี่ครับนี่ เพื่อทำการหาวิญญาณในการแลกใบตีบวกพวกนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกวิญญาณที่ถ้าได้ก็จะเป็นพวก นี่ครับ power อย่างเงี้ย normal unique นะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ทุกครั้งที่ผมพูดนั่นแหละ ว่าการทำใบตีบวกทำยังไงเนาะ เรามาที่วิลเลจครับ จริงๆ บางคนที่ไม่อยากซื้อเนาะ สามารถมาทำ quest รายวันได้นะครับ ตรงนี้ เนี่ยก็จะได้กล่องเนาะกล่อง skill นะครับ ก็ทำสะสมไว้ก็ได้นะครับ อันเนี้ย ทำ login ไว้เนี่ยอันนี้มีผลึกด้วยเห็นปะ ผลึกยังมีอยู่นะ เป็น quest รายสัปดาห์นะครับ ใครที่ถามผมในตอนไลฟ์อะว่าเอ้ยพี่ครับผลึกหาซื้อที่ไหนครับ มันแพงไหมนี่เลยนะครับ ทำ quest รายสัปดาห์ได้นะครับ ยังทำได้อยู่นะ แล้วก็มีทางด้านของนี่เลยครับ Daily Quest นะครับ เป็น Daily Quest รายวันเนาะได้กล่องนะครับ กล่องก็จะเอาไว้เปิด ชิวๆเลย ตอนผมทำไว้เยอะมากอะ่ะ เห็นไหมทุกวันนี้ยังใช้ได้อยู่เลย50กว่ากล่องครับ หรือถ้าใครบอกเฮ้ยพี่ครับ ผมไม่มีกล่องครับ ผมขี้เกียจทำครับ ใช้เงินซื้อได้ครับที่ shop การซื้อใน shop ครับก็จะเป็นการซื้อแบบ ตรงนี้นะ แล้วก็ให้เลือกที่ Street หรือ Rush นะครับ ถ้าเป็นสายอาชีพเนี่ยจะต้องใช้เงินดีซื้อเนาะแต่ถ้าเป็น Street กับ Rush เนี่ยจะใช้ทางด้านฝั่งของนี่ครับ ตัวเงินเซนซื้อนะครับ ก็ซื้อก็ได้ ซื้อครั้งละอันเนี่ยมันก็จะซื้อช้าหน่อยใช่ไหมก็กดซื้อไป 5,000 เซนครับ อันนี้ก็มาคำนวณยอด ตอนที่ว่าเรา อันนี้อีกทีหนึ่งเนาะ ของผมก็จะเป็นกล่องนี่ครับเดี๋ยวจะต้องไปทำ quest เพิ่มมาเลยนะ อันเนี้ย อันนี้ก็จะได้เห็นปะ อันนี้ก็เปิดไปเปิดไปเปิดไป เปิดไป ถ้าช่วงคูณ2มันก็จะแบบ บวกสบายหน่อย แต่ว่าถ้าช่วงแบบอย่างนี้ก็จะบวกลำบากนะครับ ดูที่ skill โอ้โห อ้าว อันนี้ก็ บาง skill อันนี้ก็ที่เราใช้ก็เอามาเลยครับ เปิดไปเนาะ บางคนก็บอกว่าย่อยคุ้ม บางคนก็บอกไม่คุ้ม ผมว่ามันอยู่ที่ดวงว่ะอันนี้ ตอบให้กันไม่ได้จริงๆ ตอบให้กันไม่ได้ว่าเรื่องดวงในเกมเนี่ย ผมจะย่อยแค่ที่เห็นแล้วกันเนาะ นะครับ ย่อยเท่านี้แหละ เอาไว้ย่อยในรอบหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ นะอันนี้ ก็เยอะอยู่นะอันนี้ เท่าไหร่ละ ประมาณนี้แล้วกัน ย่อยเท่าที่เห็นละ ย่อยเท่าที่ย่อยไหว ก็ไปที่ My Room ครับ จะตีบวก skill ต่อทีนี้ อันที่บวกครับก็อัปเกรด skill เนาะ เราก็เลือกตรงนี้ แล้วก็เลือก skill ที่เราจะตีบวกนะครับ เป็น skill พวกสายอาชีพพวกนี้แหละ เราเปิดได้ที่ผมบอก แล้วก็ทุกๆการที่เรา ทำการบวก skill จะได้ Energy นี่บวก3เหรอ เอากดผิดนะครับงั้น ให้บวก1บวก2นะ อันนี้ก็จะได้ อันนี้ครับ มันก็มีต้นทุนนะในการที่เราตีบวกนะครับ ถ้าช่วงคูณ2อ่ะผมแนะนำเพราะว่ามันได้บวก4เนาะมันได้บวก4แบบ 100% เลย แต่ถ้าช่วงนี้มันก็จะมีสิทธิ์โอกาสที่ ไม่ติดกับติดนั่นแหละนะ อันนี้ก็ลำบาก เห็นไหมลดขั้นเห็นปะ มันก็จะลดขั้นครับ ถ้าไม่ได้เป็นช่วงคูณ2ทำไมช่วงคูณ2ใบตีบวกราคาขึ้นก็เพราะเรื่องนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเอาง่ายๆว่าเราได้ energy ด้วยเนี่ย อยู่ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าอันนั้นก็บวก2แล้วกัน บาง skill มันบวกไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้นเลย มันลำบากมาก ผมบอกเลยนะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ลองคิดดูว่าเราเสียเงินครั้งละ 2,000 เนี่ยเห็นไหมไม่ติดเห็นปะ บางครั้งมันไม่ติดเว้ย เพราะฉะนั้นถ้าจะทำไอ การย่อยเนี่ยผมแนะนำให้เป็นช่วงคูณ2คูณ2ของใบตีบวกครับ ไม่งั้นเราจะได้เสียเงินแบบวนไปแล้วก็เสียใบตีบวกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะได้ บางอันมันง่ายบางอันก็ยาก ก็จะวนๆกันนั่นแหละ นะครับ อันนี้ จริงๆบวกประมาณบวก2บวก3ที่บวก2ขึ้นก็ดีแล้วนะผมว่า แต่ถ้าใครแบบอยากจะทำแบบเอาคุ้มอ่ะแนะนำช่วงคูณ2อันนั้นคุ้มจริง คุ้มจริงคุ้มจริงอันนั้น นะครับ เราลองมาทำให้ดูแล้วกันนะอันนี้ ผมไม่ตัดคลิปแล้วกันผมบวกไปแบบเท่านี้แหละ มีเท่าไหร่ก็บวกเท่านั้น ถ้าบวก3แล้วกันบวก4ผมว่ามัน โอกาสที่มัน ติดมันค่อนข้างยากอ่ะ สักบวก2บวก3กำลังดีครับ แค่นี้พอ พวกนี้ถ้ามีของมาใหม่เนาะพวกแคสพวก เซตมาใหม่ผมบอกเลยนะว่าใบตีบวกจะราคาขึ้น แล้วช่วงนี้เข้าใช้เขาเรียกอะไรนะวัตถุดิบในการแลกเปลี่ยนมันเยอะขึ้นด้วยครับมันเลยทำให้ ของราคาแพงขึ้นตอนนี้ อย่างพวกวิญญาณพวกอะไรเนี่ย ก็จะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่มั้งตอนนี้ก็ ผมว่าวิญญาณก็ราคา ถ้าถามว่ามันแพงเท่าแต่ก่อนไหมบางอันมันน้อยลงจริงๆ แต่พวกอันทัดพวกสเปรย์อย่างเงี้ยแพง อันทัดนี้เท่าไหร่วะ 5M ไหมเดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวประมาณนี้ ผมบวกเลย เราย่อยให้ดู อันนี้คือวิธีการทำเนาะ 2เราบวกกันนี้พอละถ้างั้น นะครับ ยิงลงทุนไปแล้วแต่มันแล้วแต่คนอะถ้าเรายิงซื้อไอ้ skill มันด้วยนี่ยิ่งแพงนะ อันนี้ผมทำ quest รายวันไว้ไง มันเลยไม่ค่อยหนักเรื่องใบติใบ skill ไอ้ skill อะ ส่วน skill ผมก็ลงดันหาจากเกมนี่แหละมาเดี๋ยวเราลองสุ่มดูนะครับ จะได้ของดีไหม แต่ส่วนมากก็ได้แค่นี้ แต่นี้ช่วงนี้มีกิจกรรมนะสามารถไปทำต่อได้นะครับ ทำไปบวกที่เราน่าจะของ เกลือๆเนี่ย อุ๊ยกดผิดเหรอ อ่ะเนี่ย ตอนนี้สามารถไปทำกิจกรรมอื่นได้ด้วยนะช่วงนี้นะครับเพราะว่า ตัวเกมมีกิจกรรมเนาะ อันนี้ก็บวกๆไป ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยหวังหรอกครับ มันก็มาทำให้ดูนะเผื่อใครที่ เฮ้ยได้ unit 2 อันโอเค unit ก็ไม่แพงเท่าไหร่ unit ไม่แพงเท่าไหร่ถ้าได้ถามจริงก็ไม่แพงเท่าไหร่ อ่ะประมาณนี้ ก็เกลือแหละ ก็ไม่หวังเท่าไหร่ ทีนี้เราก็เอาของที่เรามีครับเนี่ย ตัวที่เราได้เมื่อกี้นะ มาแลกครับมาแลกกับ NPC ปาล์มเนาะ เรียกวัตถุดิบครับก็มาดู อัตราการแลกเปลี่ยนเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ที่เราได้เมื่อกี้จะเป็นวิญญาณนะครับเนี่ยวิญญาณพวกเนี้ย ราคาบอกเลยว่า อันนี้ power ผมมีเนาะเนี่ยถ้าเราแลกปุ๊บเนี่ยเรามาดูราคาก็ได้ผมพาดูราคา พาสองราคา พาสองราคาเลยแบบอยากรู้ไงว่าราคามันเท่าไหร่ ราคามันแพงเปล่าพี่อะไรเงี้ย ชัดเลย ก็นี่เลยครับ ไม่ใช่ดิอันนี้ เดี๋ยวเราดูใบตีบวกก่อนแล้วเราค่อยไปดูวิญญาณเนาะราคาวิญญาณ เนี่ยราคาตีบวกเห็นปะใบตีบวก ไฮ 40,000 เราเริ่มแพงแล้วก็จะเป็นอันแพงก็จะเป็น unit เห็นไหม unit ก็ราคา 900,000 กับ M อ่ะอันละ M อ่ะ อันละ M อะประมาณนั้น นี่ เราวิญญาณเดี๋ยวเราไปดูเราวิญญาณเนาะ แต่ใบตีบวกราคาขึ้นนะ ใบอันนี้ก็ประมาณ M กว่าครับ อันนี้จะขุดอันเนี้ย เมื่อกี้ขุดไปผมก็ไม่ได้นะ ก็เหมือน rate ค่อนข้างเริ่มยากขึ้น เนี่ยดูอันทัดดิอันทัด เกือบ 10M อะครับพวกเนี้ย แล้วเราไปดูวิญญาณนะ เราไปดูวิญญาณนะทีนี้ ผมบอกเลยว่าวิญญาณก็ราคา จริงๆกับ power มันราคาลงพวก unit พวกอะไรก็ราคาลง unit จะถูกกว่า high นะ high จะแพงกว่า ประมาณนี้ครับ ไอ้พวกของแพงๆจะเป็น คิดดูว่าอันทัดไม่ค่อยมีขายตลาดแล้วนะ คือตอนนี้มันไม่ค่อยมีคนย่อยเอานี้ดีกว่า ต้นทุนในการย่อยมันค่อนข้างสูง คือ rate ย่อยอ่ะบางทีมัน rate ค่อนข้างที่จะ ได้ยากครับ ขายไปตีบวกอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้แต่ว่าถ้าใคร <coughs> ณช่วงนี้ที่เล่นเนาะณช่วงนี้นะครับก็สามารถ ไปเล่นกิจกรรม ตัวนี้ได้นะ มาที่ ตรงนี้ได้นะครับกิจกรรมก็จะมีนะ มาที่ตัวนี้เลยนะครับ ซื้อทางด้านของตัวคิวปิดตัวนี้มาตีบวกนะครับ ผมไม่ตีแล้วกันผมรู้สึกว่า ผมทำคลิปไปแล้ว อ่ะเดี๋ยว ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็ใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับบอกว่าอยากทำให้ทำอันนี้ได้บอกได้เลยนะคอมเมนต์ไว้ถ้าผมสนใจถ้ามีโอกาสจะทำให้นะครับโอเคคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับเจอกันครับบ๊ายบายครับผม อย่าลืมเล่น Zone4 กันเยอะนะฮะ